สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นับก็อยู่ที่อยุธยาแล้วนะคะ เป็นเหมือนนกขมิ้นเลยค่ะ <laughs> ไปตรงนู้นทีไปตรงนี้ที ก็คือ ก็มาพักที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้แฟนรอไป ประเทศจีนค่ะ รอตั๋วเครื่องบินอยู่ ก็เลยเป็นช่วงที่ว่าต้องมาเร่ร่อนนอน ตรงนู้นตรงนี้นะคะ <laughs> ก็คือฉวยโอกาสเหมือนเที่ยวไปด้วยเลยค่ะ ตอนนี้นับอยู่ที่โรงแรมแคนทารี น่าจะประมาณนี้แหละค่ะแคนทารี อันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ อยู่ที่ชั้น 16 บรรยากาศแบบน่าเล่นน้ำมากค่ะ ช่วงนี้ตอนนี้ประมาณสักทุ่มกว่านี่แหละค่ะ พอดีนับเพิ่งมาวันนี้นับก็เลย ไปทานอาหารกันกลับมาแล้วก็เลยมาดู สระว่ายน้ำอยู่ชั้น 16 สวยมากเลยค่ะ แล้วบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ จัดได้สวยวิวสวยไฟสวยมากอยากจะเล่นน้ำตอนนี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาแล้วค่ะ เพราะว่าทุ่มกว่าจะ2 ทุ่มแล้ว อันนี้เป็นอ่างกุชชี่ค่ะ มีไอ้นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะบ่อคุชชี่ น้ำร้อนเนาะ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละค่ะ นับจะมาเล่นตอนนี้ไม่มีคนแล้วค่ะ เพราะว่า มันทุ่มกว่าจะ2 ทุ่มแล้วเนาะ นี่บรรยากาศเดี๋ยว นับจะพา มองลอดช่องอันนี้ไปดูวิวของ อยุธยานะคะ ตอนนี้นับอยู่ที่อยุธยาอยู่ที่อยุธยา3 วันค่ะ นี่ค่ะ มีตะข่ายกันไว้อยู่เนาะ วิวนี่ค่ะ วิวของอยุธยาเนาะ สวยเนาะเนี่ยค่ะ สวยนะคะ เนี่ย สวยนะคะ ไฟแบบมองลงไปสวยมากเลย นี่แค่ชั้น 16นะคะ เนี่ยสวยค่ะ สวยมากเลย ช่วงนี้ก็ พาเที่ยวไปก่อนนะคะ อีกประมาณสัก3 อาทิตย์นี่แหละค่ะ แฟนนับก็ได้ตั๋วแล้ว คือได้ตั๋วแล้วค่ะ เพิ่งได้ตั๋ว แล้วก็ จะบินประมาณสิ้นเดือนนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยวเที่ยวไปก่อน <laughs> เที่ยวไปก่อน <laughs> เพราะว่าแกนอนที่คอนโดนับไม่ได้เนาะ แกนอนไม่ได้ลูกชายก็นอนไม่ได้เนาะ ห้องมันแคบเนาะที่คอนโดเราเนาะ ก็เลยต้องตระเวนนอนที่โรงแรม นี่ค่ะ สวยค่ะ ฟังเสียงน้ำเสียง อะไรไปนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ น้ำใส สะอาดมากเลยค่ะ โรงแรมก็ไม่ได้ใหม่มากนะคะ โรงแรมนี้ ก็คือคำว่าไม่ได้ใหม่หมายความว่าโรงแรมก็สร้างมานานแล้ว แต่ว่า เขาสามารถรักษาความสวยพัฒนาได้แบบว่าเรื่อยๆอะค่ะ ก็คือ <laughs> นู่นค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ <laughs> โบกไม้โบกมืออยู่ตรงนู้นค่ะ <laughs> อะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะ ฟังเสียงน้ำไปนะคะ ให้มันสดชื่นแจ่มใสไปค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คลิปนี้นับก็ได้วิว ของสระน้ำนี่แหละค่ะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่เกิดประมาณสิ้นเดือนนี้ก็นับก็จะได้กลับไปทำคลิปอาหารให้เพื่อนๆชมให้ FC ชมเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาเลยค่ะ ก็ตะเวนเร่ร่อนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ